โปรโมชั่นสุดคุ้มราคาพิเศษ เครื่องวาดแพทเทิร์นเสื้อผ้าพร้อมตัด และโปรแกรมสร้างแบบแพทเทิร์นเสื้อผ้าสำเร็จรูป สวมใส่เสมือนจริง 3D Fitting พร้อมเห็นได้ทันทีไม่ต้องรอตัดเย็บจริง พร้อมสอนการใช้งานให้จนกว่าจะเป็นฟรี ดูแลหลังการขายให้ตลอดไม่มีกำหนดเวลา ทดแทนการสร้างแบบแพทเทิร์นบนกระดาษ เปลี่ยนมาสร้างด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจอาชีพด้านการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้า และผู้ที่ทำอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้ว หรือโรงงานการเมนทั่วไป ในยุคสมัยที่เสียเงินทั้งทีต้องคุ้มค่า ราคาพิเศษ คุณได้ครบทุกอย่าง คือเครื่องวาดแพทเทิร์นเสื้อผ้าพร้อมตัด และโปรแกรมสร้างแบบแพทเทิร์นเสื้อผ้ารวมถึง 3D Fitting พร้อมสอนการใช้งานให้ฟรีจนกว่าจะเป็น มีคู่มือการใช้งานให้ฟรีด้วย ราคานี้รวมทุกอย่าง ผ่อนได้ 10 เดือน ผ่านบัตรเครดิตทุกธนาคาร หมดยุคแล้วครับกับการทำแพทเทิร์นมือแบบเดิมๆมันล้าสมัยแล้วครับ คุณยังต้องทำแพทเทิร์นบนกระดาษหรือเขียนลงบนผ้าอยู่อีกเหรอครับ ยุคสมัยนี้อะไรต้องทันสมัยรวดเร็ว อยู่บนออนไลน์หรือในคอมพิวเตอร์มือถือหมดแล้วครับ เราพร้อมปรับเปลี่ยนการทำแพทเทิร์นบนกระดาษแบบเดิมๆมาเป็นการสร้างแพทเทิร์นในโปรแกรมคอมพิวเตอร์เกรดไซส์และวาง mark ไม่ต้องมาวาดลงบนกระดาษหรือบนผ้าอีกแล้วครับ ถ้าคุณพร้อมเปิดใจมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเอาไปพัฒนาธุรกิจของคุณให้รวดเร็วประหยัดเวลาและเงินทันสมัยในยุคดิจิตอลเราพร้อมเดินไปเคียงข้างคุณ ทุกขั้นตอนของการปรับเปลี่ยนแบบเดิมสู่การปรับตัวให้ทันสมัย ไม่ต้องมาเก็บกระดาษให้รกโรงงานอีกต่อไปครับ เบื่อไหมครับกับการเกรดไซส์ด้วยมือแบบเดิมๆ ลองปรับเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมเกรดไซส์อัตโนมัติ ง่ายเร็ว ส่งไฟล์ไปให้ลูกค้าได้ทันทีผ่าน LINE Facebook อีเมล หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ คุณยังต้องมาวาด mark ลงบนกระดาษหรือลงบนผ้าก่อนตัดอยู่ไหมครับ ถ้ามีวิธีที่เร็วกว่าดีกว่าประหยัดเวลากว่า คุณไม่ลองมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเลยครับ เพื่อจะทำให้ธุรกิจของคุณดีขึ้น เร็วขึ้นสะดวกขึ้น ลดต้นทุนการผลิตทำให้เหลือกำไรเยอะขึ้น